มันมันจาง
อันนี้คือยังไงนะฮะ
ถ้ามันเป็นคืออะไรฮะ
คือคือถ้าถ้ามันร้อยสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผลลบไม่มีนะเพื่อมันจะต้องขึ้นสีเท่ากันแบบนี้แต่นี่ก็เห็นอยู่ ถ้าส่งถึงโรงพยาบาลก็น่าจะผ่านแล้วนะไป
อันนี้อันนี้ผลผลคือยังไงนะฮะตอนนี้ผลคือยังไงนะฮะ
ถ้ามันขึ้นนี่คือ
คือคือ คือขีดผลบวกนะมันชัดเกินแล้วขีดผลลบตัวเนี้ยมันลางๆพี่เห็นไหม อ่า แต่ทีนี้ตำถ้าส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลต่อถ้าแบบเนี้ยถึงโรงพยาบาลก็ก็ก็น่าจะผ่านเดี๋ยวผมจะให้กลับนะไปไปเถอะ มันเห็นขีดสองถ้าฉายไฟดูดีๆแต่ถ้าดู
ไม่ถ้าถ้ามันคือแล้วมันมันมีผลยังไงกับร่างกาย
ไม่ไม่ไม่คือยังไงไม่เข้าใจครับไม่อันนี้ไม่เข้าใจก็มีผลยังไงครับตรงนี้
คือคือถ้าถ้าขีดเดียวถ้าผลบวกเนี่ยมันจะขีดเดียวตรงนี้ถ้าผลลบจะมีสองขีดคู่กัน
ไม่ถ้าบวกคือเกิดจากอะไรยัง
โทษ
เกิดจากสารเสพติดเมทแอมเฟตามีนแต่ที่นี่น้องขีดขึ้นอยู่แต่น้องขีดมันขึ้นไม่สมบูรณ์น้องอาจจะไป กินกาแฟเยอะกินยาแก้ไออะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่
ยากระเพาะบางตัวมันก็อาจจะมีส่วน
ผมดริปกาแฟมา
น้องไม่กังวลกับผลตัวนี้เพียงแต่ว่าตำรวจเขาสงสัยว่า ถ้าไม่ฉายไฟดูดีๆเนี่ยมันไม่เห็นขีดสองแต่พอฉายไฟแล้วมันเห็นขีดสองลางๆนี่เห็นไหม ขีดสองที่มันตัดคู่กัน
ขอถามนิดนึงครับแบบนี้เจอเยอะไหมแบบนี้เจอเยอะไหมแบบเนี้ย
ถ้าน้องก็อาจจะหนึ่งคือยากระเพาะสองยาแก้ไออาจจะมีส่วน
ไม่ได้กินเลยผมไม่กินยาเลย
อ่า แล้วก็อาจจะกาแฟเยอะเข้มเกินไปเลย
ไม่ไม่ใช่หรอกคือผมมั่นใจมันไม่ยุ่งกับยาเสพติดไม่มีอะไรเลยฮะผมสงสัยว่าทำไมมันขึ้นแบบนี้ไงฮะสนใจตรงนี้
ครับ วันนั้นผมไม่ทราบนะน้องอาจจะไป
ไม่ผมกลัวว่าประชาชนทุกคนเป็นแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดไม่ใช่ลูกผมเนี่ยเป็นคนอื่นเนี่ยถ้าเกิด ไปโรงพยาบาลนี่อะไรจะเกิดขึ้น
คือดูตามขีดเนี่ยครับถ้าดูชัดๆตอนเนี้ย ถึงโรงพยาบาลนั่นน่าจะผ่านเพราะขีดสองมันเห็นลางๆมันเห็นเงาๆนะ โอเคนะ
ไม่ไม่คือคือเข้าใจครับคือ ถ้าเป็นแบบว่ากึ่งกึ่งใช่ไหมตอนนี้ที่ดูกึ่งกึ่งใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ถ้าฉายไฟดูจะเห็น
ฮะกึ่งกึ่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่พี่เห็นไหมเออ
เห็นเห็นเห็นลางๆแล้ว
เข้าใจเข้าใจลางๆอย่างนี้ฮะ
เห็นลางๆเนี่ย
ผมก็เลยสงสัยว่าแบบนี้มีเยอะไหมที่เจอแบบเนี้ยเยอะไหม
คือมัน มันเป็นมันไม่ใช่ว่าเฉพาะมันจะจะว่าน้องปักปั๊มน้องเขาอย่างเดียวไม่ใช่น้องก็อาจจะไปกินยาแก้กระเพาะยาแก้ไออะไรหรือกินกาแฟเข้มเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ก็ ก็นั่นไงฮะก็เข้าใจตรงนี้ฮะเข้าใจตรงนี้ฮะแต่ว่า
เข้าใจนะ เอออ่ะ อ่ะเดินทางต่อเลยครับ
ผมสงสัยว่าทำไมมันมันขึ้นไงฮะแค่นั้นแหละ
เรียบร้อยนะ เพราะว่า เห็นชัดเจนแล้วนะน้องไปผ่านโอเคอันนั้นทิ้ง
อ่าครับ
เดินทางต่อเลยครับ
อื ม
นะ
ผมไม่เข้าใจจริงๆไม่เข้าใจจริงๆตอนนี้คือ เพราะว่า ผมเจอฮะเจอแบบนี้เยอะ อันนี้ผมผมเครียดผม
เออล้างมือให้เรียบร้อย
เพราะลูกผมไม่เคยยุ่งอะไรเลยเนี่ยผมก็ยังงงมันขึ้นได้ยังไงมัน
ก็ก็ผ่านแล้วครับพี่ครับเชิญเลยครับขอบคุณมากครับ
ไอ้ที่ว่ากึ่งกึ่งผมติดใจกึ่งกึ่งนี่แหละมันคืออะไรกันแน่
เอาเชิญเลยหนุ่ม
เออ
เชิญเลยครับพี่เรียบร้อย
โทษนะนี่ด่านด่านนี่ ตอนนี้กี่โมงครับ อันนี้ด่านด่านอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูป้ายหน่อย
นู่นออกออกออกข้างหน้า
นี่ฮะ ลูกชายผมเนี่ยไม่เคยยุ่งอะไรเลยอยู่ๆก็จะมีขึ้นแบบนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ ไหนป้าย นี่ฮะ สภ.โนนสูงครับโคราชครับ ปี๊ดเลยครับวันนี้ปี๊ดเลยนี่ฮะ นี่ครับ ลูกผมไม่เคยยุ่งยาเสพติดแล้วผมมากึ่งกึ่ง มันใช่ที่ไหนล่ะแบบนี้ วันนี้วันที่ เท่าไหร่ยี่สิบสอง นี่ครับด่านตรงนี้ฮะ ด่านอะไร อะไรอะ โอ้โห นี่ครับดูครับ ดูครับตัวนี้ เริ่ม เริ่มเงียบละ ตรวจทุกคันครับรถตู้ รถปิกอัพ โดยเฉพาะ อายุน้อยๆเนี่ยทุกคันครับทุกคน มาตรวจตรงนี้ ดูครับงานบัตรบัตรหน้าที่ของตำรวจ โอ้โหผมผมซีเรียสมาก ถ้าเกิดคนไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยเรียบร้อยเลยส่งโรงพยาบาล ลูกผมไม่เคยยุ่งเลยอ่ะ เออดูครับ ฝากด้วยครับ นี่ฮะ เมื่อสักครู่ผมยืนดูสักพักใหญ่ ตอนนี้ก็เริ่มเงียบละ
มาเร็วๆๆกบสิตาย
อ่ะโอเคครับฝากด้วยครับฝากดูด้วยครับด่านเนี้ยฝากดูด้วยครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ